เทคนิคที่หมออันนี้จะเป็นลักษณะคนไข้จะเป็นลักษณะ rolling acne scar นะครับเราจะเห็นเป็น fibrosis เนาะแล้วก็คนไข้จะมีปัญหาคือมีฝ้าด้วย ดังนั้นเนี่ยการใช้เทคนิคที่หมอว่า safe ก็คือการใช้ RF microneedle นะครับ เทคนิคที่หมอจะใช้หมอจะ test spot ก่อน 1 จุด แล้วก็ดูปฏิกิริยานะครับ แล้วก็หมอจะใช้สำหรับเครื่องนี้หมอจะใช้ double shot นะ double shot แล้วก็จะ rotate 30 องศานะครับ เพื่อที่มันจะได้ที่จุดที่ area เนี่ยเพื่อที่จะได้cover area ได้ดีมากขึ้นนะครับ ที่สำคัญคือ ต้องตั้งฉากแล้วก็ต้อง 100% นะครับ เนี่ยหลุม if you have ถ้าเกิดเป็นหลุมลึก เราก็ดึง skin แล้วก็อาจจะโฟกัสเพิ่มขึ้นอีกนิดนึงนะครับตรงนี้นะครับเจ็บนิดนึงนะครับ นี่ก่อนครับ แล้วก็ตรงนี้for the temple area นะครับ จะลดเหลือ 30 สัก 1.2 นะครับ จะเห็นว่าเวลาหมอเนี่ยหรือหมอจะ rotate 30 องศานะครับนะครับมันเป็นเทคนิคนะครับ If the patient ถ้าคนไข้มีสิวจัดการไปได้เลย มันจะ RF microneedle จะช่วยเรื่องสิวได้ด้วยจะป๊อปนิดนึงนะ ได้อยู่ไหม
ได้ครับ
พี่ไปก่อนนะ
ครับ ขอบพระคุณครับอาจารย์
เก่งมากเลยพี่ว่าเอ๊ะทำไมรีบจังเลยวะจะรีบไปไหนพี่นึกว่าเวลา1 ชั่วโมงปรากฏว่าอ้าวครึ่งชั่วโมงได้ครับ
ขอบพระคุณครับอาจารย์ จมูกนะครับ เนาะตรงนี้นิดนึงนะ